มีน้องสนใจอยากจะศึกษาพฤติกรรมการใช้หน้ากากอนามัย สงสัยว่าจะใช้ตัวแปรอิสระอะไร และใช้กรอบแนวคิดอะไร และที่สำคัญจะเริ่มต้นอย่างไร คลิปนี้พี่จะนำมาเป็นตัวอย่างสำหรับน้องๆที่กำลังหาหัวข้อวิทยานิพนธ์นะคะ เรามาเริ่มกันเลย จำได้ไหมคะ พี่เคยพูดแล้วว่าเราต้องเริ่มจากปัญหา หรือสิ่งที่เราอยากรู้ กรณีนี้น้องสนใจในกลุ่มไหนคะ ในกลุ่มเป้าหมายอะไร เป็นผู้สูงอายุ เป็นวัยทำงาน เป็นวัยรุ่น หรือว่าเป็นวัยเด็กๆ พี่ไปสำรวจดูนะคะ มีการ เซอร์เวย์ของกรมควบคุมโรคเมื่อปี 2563 คือปีที่แล้วนะคะ ในเดือนมิถุนาเขาสำรวจว่า กลุ่มอายุใดที่ใส่หน้ากากอนามัย บ่อยที่สุด และกลุ่มใดที่ใส่น้อยที่สุด น้องๆทราบไหมคะ กลุ่มใดที่ใส่มากที่สุด คำตอบคือกลุ่มที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไปค่ะ จะใส่หน้ากากอนามัยบ่อยที่สุด กลุ่มที่ใส่หน้ากากอนามัยน้อยที่สุด ทายสิคะ เป็นกลุ่มที่มีอายุ 15-24 ปีค่ะ จากข้อมูลนี้สมมุติว่าเราสนใจที่จะ ศึกษาว่า เอ๊ะ ในคนที่อายุ 15-24 ปีทำไมไม่ใส่หน้ากากอนามัย สมมุติเราสงสัยตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ไปหาวิธีส่งเสริม หรือว่า สร้าง นโยบายหรือแนวทางเพื่อให้เขาใส่หน้ากากนะคะ ก็ สมมุติว่าเราเป็นกลุ่มนี้นะคะ 15-24 ปี ทีนี้ถัดไปค่ะ เราก็จะต้องไปทบทวนวรรณกรรม จำได้ไหมคะที่พี่เคยบอกแล้วว่า เมื่อสนใจหัวข้ออะไรแล้ว เราต้องไปทบทวนวรรณกรรมก่อนค่ะ ว่ามีใครทำวิจัยเอาไว้แล้วบ้างหรือเปล่า ว่าคนอายุ 15-24 ปีทำไมถึงไม่ใส่หน้ากากอนามัย มีคนทำแล้วหรือยัง ไปทบทวนดูนะคะ สมมุติว่ามีคนทำแล้วค่ะ ในกลุ่มนี้เลยนะคะ กลุ่มอายุนี้เลย เรียบร้อย งานวิจัยทุกอย่างอ่านแล้วดูน่าเชื่อถือ จบไหมคะ จบค่ะ น้องได้คำตอบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะทำวิจัยต่อไป น้องก็ต้องเลือกกลุ่มอายุอื่นถูกไหมคะ ต้องเลือกกลุ่มอายุอื่น แต่เอาสมมุติว่ายังไม่มีงานวิจัยที่ทำในกลุ่มอายุ 15-24 ปี ยังไม่มีคำตอบว่าเพราะเหตุใดเขาถึงไม่ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ สมมติว่ายังไม่มี แต่อาจจะมีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ อาจจะพูดถึงว่า คนที่ไม่ใส่เพราะอะไรนะคะ ซึ่งพี่ก็ไป ลองค้นๆดูนะคะ เช่น บางคนก็บอกว่า เอ๊ะ มันป้องกันได้จริงหรือนะ ไม่ใส่ดีกว่า หรือบางคนบอกว่า เอาแค่ล้างมือก็พอแล้วนะ หรือบางคนบอกน่าจะใช้ social distancing ก็น่าจะพอนะคะ หรือบางคนบอกอึดอัด บางคนบอกไม่มีตังค์ซื้อ บางคนบอกว่าเสียดายตังค์นะคะ หรือบางคนก็บอกว่า ใส่ไม่ถูก กลัวใส่ไม่ถูกก็เลยเดี๋ยวจะมีเสียมากกว่าได้นะคะ หรือว่าบางคนก็คิดว่าถ้าไม่ป่วยไม่มีน้ำมูกก็ไม่ต้องใส่ นะ อันนี้สมมุตินะคะว่าเราไปทบทวนวรรณกรรมและเป็นแบบนี้ นี่คือสิ่งที่เราไปค้นพบนะคะ แต่ทีนี้ ถ้าเราต้องการให้งานวิจัยของเรานั้นดูน่าเชื่อถือยิ่งขึ้น เราก็อาจจะนำ กรอบแนวคิด อะไรมาใช้ได้นะคะ เพื่อที่จะให้ครอบคลุม เช่น กรอบแนวคิดที่พี่คิดได้ตอนนี้นะคะ อาจจะมี2กรอบนะคะ กรอบแรกคือ health belief model นะคะ health belief model พี่เคยอธิบายไว้แล้วในคลิปก่อนๆนะคะ ว่า มีแนวคิดมาจากการที่คนทำไมไม่ไป ตรวจคัดกรองวัณโรค ทั้งๆที่ก็ให้ฟรีนะ แต่ทำไมไม่ไปคัดกรองวัณโรคนะคะ เพราะฉะนั้นกรอบแนวคิดนี้สามารถนำมาเทียบเคียงใช้ได้กับการไม่ใส่หน้ากากอนามัยนะ นี่คือกรอบแนวคิดที่1ที่น้องสามารถนำมาใช้ได้ กรอบแนวคิดที่2ที่อาจจะนำมาใช้นะคะก็คือ theory of planned behavior ก็คือ เป็น ทฤษฎีที่พูดถึงการที่คนจะทำพฤติกรรมใดหรือไม่ทำนั้นมีเหตุผลอะไรบ้างนะคะ ซึ่ง theory of planned behavior นี้นะคะ ตัวแปรที่เขา คิดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะใช้หน้ากากอนามัยหรือไม่นะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่เขานั้น มีทัศนคติอย่างไรต่อการใช้หน้ากากอนามัย มี subjective norm นะคะ หรือว่าคนในกลุ่มที่คนอายุ 15 ถึง 24 ปีนั้นที่เขาเชื่อถือนั้นเขาไม่ใส่กันน่ะ นะคะ เขาก็เลยไม่ใส่ใช่หรือเปล่านะคะ หรือว่าความคิดในการที่ว่าเอ๊ะเขาจะควบคุมพฤติกรรมการใส่หน้ากากอนามัยได้ด้วยตัวเองไหมนะคะ สามารถดูแลตัวเองได้ไหม หรือความตั้งใจที่จะใส่หรือไม่ใส่นะคะ นี่คือถ้าเราเชื่อตาม theory of planned behavior นะคะ เพราะฉะนั้นน้องก็ลองคิดดูว่าน้องเชื่อ แนวคิดไหนมากกว่ากัน หรืออาจจะเป็นกรอบแนวคิดอื่นก็ได้นะคะ หรือจะไม่มีกรอบแนวคิดเลยก็ได้ เพียงแต่เป็นการ สำรวจเฉยๆก็ได้นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้สมมุติว่า กรณีที่ 1 คือมีเครื่องมืออยู่แล้วนะคะ สมมติว่าน้องไปทบทวนวรรณกรรมแล้วมีเครื่องมืออยู่แล้ว และเครื่องมือนั้นได้สอบถามตัวแปรที่น้องคิดว่าโอ้ครอบคลุมหมดนะคะ หมดเลยนะคะว่า เพราะว่าไม่มีตังซื้ออึดอัดอะไรนะน้องคิดว่าครอบคลุมหมด น้องก็ใช้เครื่องมือนั้นได้เลย แต่ถ้าเครื่องมือนั้นยังไม่ครอบคลุมสิ่งที่น้องคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะมีสาเหตุอื่นนะ แต่เครื่องมือนั้นหรือแบบสอบถามนั้นยังไม่ได้ถาม น้องก็ใส่เพิ่มไปนะคะ หรือถ้าน้องใช้กรอบแนวคิดตามที่พี่พูดเมื่อกี้นะคะ เป็นกรอบแนวคิดไหนก็แล้วแต่ ถ้าอย่างเช่นกรอบแนวคิดของ health belief model นะคะ น้องก็จะต้องถามในส่วนที่ health belief model นั้นได้มีตัวแปรเอาไว้นะคะ เช่น เขารู้ไหมว่าเขามีโอกาสเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด นะ หรือเขารู้ไหมว่าถ้าเขาติดโควิดแล้ว มันจะรุนแรงขนาดไหนนะนี่คือ ถ้าถามตามกรอบแนวคิดของ health belief model เพราะฉะนั้นน้องเลือกกรอบแนวคิดไหนไปศึกษาให้ดีซะก่อนนะคะ ว่ากรอบแนวคิดนั้นเขาพูดเรื่องอะไรบ้าง และน้องเชื่อแบบนั้นไหม ถ้าเชื่อแบบนั้นก็หยิบทฤษฎีนั้นมาใช้ได้เลยนะคะ ส่วนตัวแปรที่น้องถามว่าตัวแปรอิสระนั้น น้องจะหาได้จากไหนก็อย่างที่พี่พูดเมื่อกี้ค่ะ ไปทบทวนวรรณกรรมดูนะคะว่าเขาไปสอบถามมาหรือมีข้อมูลที่เขาพูดถึงนะคะว่าเอ๊ะไม่ใส่หน้ากากอนามัยเพราะเหตุใดอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องก็รวบรวมมานะคะ แล้วก็มาเรียบเรียงเขียนเป็นแบบสอบถามนำไปสอบถามกลุ่มเป้าหมาย โดยอาจจะใช้ Google Form หรือจะไปแจกแบบสอบถามให้เขากรอกให้เขาติ๊กด้วยตัวเองก็ได้ นี่คือ วิธีการที่ น้องจะเริ่มหาหัวข้อ เริ่มดูว่าตัวแปรอิสระคำว่าตัวแปรอิสระนั้นก็คือสาเหตุนะคะ สาเหตุไม่ว่าจะเป็นการที่เขาไม่มีตังค์นะคะ หรือการที่เขามีทัศนคติ ทางลบต่อการใส่หน้ากากอนามัย หรือเขาใส่แล้วไม่สบายนะนี่คือตัวแปรอิสระทั้งหมดเลยนะคะ เพียงแต่ว่าน้องจะ กระจายมันไปหรือจะกรุ๊ปนะคะกรุ๊ปรวมเป็นตัวใหญ่ๆใหญ่ๆก็ได้นะคะ นี่แล้วแต่น้องก็ไปปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไร และก็เลือกกรอบแนวคิดที่น้องเชื่อที่น้องเห็นว่าสอดคล้องกับเรื่อง ที่น้องจะทำวิจัยนี้นะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ น้องๆท่านอื่นนะคะ ก็ นำตัวอย่างนี้ไปใช้กับสิ่งที่น้องๆสนใจ และลองใช้ดูนะคะ ลองไปทบทวนวรรณกรรม ลอง เขียนดูแล้วก็ปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาค่ะ แค่นี้น้องๆก็จะได้หัวข้อวิทยานิพนธ์ที่ทำให้น้องจบได้นะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ